แต่มันมีขบวนการมันมีขบวนการในประเทศนี้ที่จะล้มล้างที่จะบันทอนอย่าพูดว่าไม่มีนะครับถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมดความปลอดภัยด้วยอะไรในเมื่อสุดท้ายเนี่ยผีที่ท่านสร้างขึ้นมามันมาจากพวกท่านเองว่ามีข้อเสนอของพรัก ก้าไกลเสนอให้ส่งเพิ่มเติมเป็นกรรมธิการสามาญอีกหนึ่งคณะด้วยสามารถกระทําได้หรือไม่ซึ่งถ้าท่านประธานบอกทาได้เราก็จะเดินหน้าครับถ้าจําเป็นก็ต้องรม,มติกันถ้าเพราะว่ามีความเห็นที่แตกต่างแต่ถ้าท่านประธานบอกว่าทําไม่ได้โดยสักและสิทธิ์ของการที่สาภาส่งไปให้คณะไหนศึกษาคณะนั้นต้องทํารายงานกลับเข้ามาที่สาภามันไม่เหมือนกับกรณีที่ได้เปิดรูปภาพผมแล้วก็เอามาโพส ซึ่งส่อให้เกิดเจตนาลมที่ไม่ดีผมเนี่ยครับหลังจากอภิปรายเมื่อวันเลือกนาย,ยกรัฐมนตรีครั้งแรกผู้คนขอถ่ายรูปผมเนี่ยเป็นล้านคนแล้วการที่ผมจะร่วมกิจกรรมที่ดีงามก็ไม่ใช่เรื่องนะไแต่ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ส่อเจตนาที่ไม่ดีไม่ดีอย่างมากสร้างความแตกแยกและคุณกำลังจะนำผมไปสู่ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนผมเองไม่ได้ชิดจะอภิปรายนะครับวันนี้แต่อันนี้ผมเสียหายเป็นการชี้จูงทางความคิดที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึกนั่นคือความรู้สึกของคนอากตันอยู่มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับผมเรียนด้วยความเคารพครับ การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่ใช่ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่ผมรอฟังท่านมาเช้าท่านพูดกับผมว่าผู้อภิปรายพูดบอกว่า พี่ธดาอยู่ฟังแบบผมอยู่ฟังวันนี้ผมฟังตลอดถือขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่กับบริการโบงระมบาณก็ถือโทรศัพท์ฟังอยู่ตลอดเวลาผมเรียนเรืความเคารพเป็นการกระทําที่เสียหายมากแล้วท่านประธานอนุญาตได้อย่างไรมีบุคคลแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เสนอท่านประธานอนุญาตได้อย่างไรแล้วถ้าผมจะเสนอแบบนี้บ้าง จะมีปัญหาไหมผมไม่อยากพูดว่าเป็นการกระทาที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยววิัตติด้วยแต่ประธานอนุญาตได้อย่างไรประธานน่ต้องมาขอโทษผมว่า่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่องไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลางการที่จะรู้บุคคลไหนออกมาผมไม่ฟ้องครับผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทําท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาเออรู้สึกดีผมเรียนด้วยความเคารพว่ายตินี้มันเป็นเรื่องของขอบวนสเสด็จที่ทําร้ายจิตใจพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่สาคัญท่าท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทา ผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมายถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการมันมีขบวนการในประเทศนี้ที่จะล้มล้างที่จะบันทอนอย่าพูดว่าไม่มีนะครับถ้าพูดกับผมแบบนี้ทั้งกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมด ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปียมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทํามันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์แล้วปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทําเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามเลยเลวทรามมากในความรู้สึกผมผมเนี่ยนล่นาประธานครับ แล้วท่รมธานปล่อยภาพนี้ออกมาได้อย่างไรใครเป็นผู้อนุญาตผมไม่ว่าสมาชิกแล้วครับแต่ผมถามประธานการอภิปิายอยู่ดีๆสร้างปัญหาเองอย่าพูดว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้านะครับมีครับผมพร้อมที่จะถ่ายรูปของคนทุกคนที่ปกป้องสถาบัน แต่เขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องคุณต้องมีสามัญสามนึกในการกระทำอย่ามาพูดดูดีแต่ปฏิบัติไม่ดีเดี๋ยวผมจะลุกโต้ทุกคนเลยครับที่พูดอะจะลุกโต้เลยครับอย่าครับอย่ามาขัดแย้งกับผมอย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่ามาเล่นใต้ดินกับผมแล้วเรียกร้องไม่ให้คนอื่นเล่นใต้ดิน ท่านประธานครับประธานต้องบอกผมว่าใครเป็นคนอนุญาตประธานอนุญาตหรือประธานรัฐสภาหรือเจ้าหน้าที่มีวิจารณญาณไหมมีสมองไหมได้เปิดรูปภาพผมนะครับได้เปิดรูปภาพผมแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเห็นภาพในข่าว ต้องยอมรับว่าบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวซึ่งต้องยอมรับต่อไปว่ามันเลยไปจากสถานการณ์แห่งความเป็นจริงอย่างมากผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่าท่านทั้งหลายจะมีความรู้สึกต่อเรื่องนี้ต่างๆนานา,นาแต่หากเราไม่พิจารณาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะด้วยจิตใจที่มั่นคงสิ่งที่ท่านทั้งหลายกำลังร่วมกันสร้าง คือการสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวซึ่งหลักฐานสำคัญว่าการสร้างบรรยากาศแห่งความกรัหวาดกลัวได้เกิดขึ้นนั้นก็คือการทำ้ายร่างกายที่เกิดขึ้นต่อกลุ่มนักเคลื่อนไหวโดยเกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจเกิดขึ้นต่อหน้าสื่อมวลชนเกิดขึ้นต่อหน้าธารกำนันเกิดขึ้นกลางเมืองหลวงที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเต็มไปหมด ท่านประธานครับและจนถึงวันนี้หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเท่าที่ผมเช็คข่าวล่าสุดเช็คจากข่าวนะครับก็ไม่ได้มีการดําเนินคดีกับผู้ที่ก่อความรุนแรงดังกล่าวเลยแม้แต่น้อยท่านประธานครับในการขับรถติดตามขบวนเสด็จของคุณตะวันและเพื่อนๆซึ่งเกิดขึ้นในวันที่4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หากเราพิจารณากันอย่างละเอียดนะครับเราจะพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจเย็นเป็นอย่างมากการควบคุมสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยท่าทีเช่นนี้ทําให้สถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลายเป็นวิธีการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมและมีวุฒิภาวะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ได้เกิดขึ้นจริงซึ่งผมเชื่อว่าหากกลุ่มนักเคลื่อนไหวมีความพยายาม กระทำบางอย่างที่มากกว่าที่เราเห็นอย่างการบีบแต่อย่างการขับรถกีท้ายเนี่ยหากมันมีมากกว่านั้นผมก็เชื่อว่าตำรวจที่รักษาความปลอดภัยก็คงจะมีมาตรการที่มากขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัยให้บรรลุผลให้ได้และหากเราพิจารณาต่อไปด้วยวิธีคิดตามตัวบทกฎหมายที่มี อย่างพรบรรการถวายความปลอดภัยพศ2566นะครับตามมาตรา5ประกอบมาตรา7เราก็จะพบว่ากฎหมายได้ให้อำนาจอย่างกว้างขวางและเพียงพอที่จะรักษาความปลอดภัยได้อยู่แล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับแต่กฎหมายได้อนุญาตให้ผู้มีอำนาจสามารถที่จะใช้ดุลพินิษในการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งหมดที่ผมพูดมาก็เพื่อจะบอกว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องมีคือสติแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นของบรรดากลุ่มนักเคลื่อนไหวหากมันมีการกระทำที่มันมีความผิดจริงตามกฎหมายเรื่องนี้เข้าใจครับถ้าจะว่ากันไปตามกฎหมายเข้าใจแต่ถึงที่สุดหากจะมีการปรับใช้กฎหมายสิ่งสำคัญที่มากไปกว่านั้นก็คือมันต้องมีการ ใช้อย่างโปร่งใสได้สัดส่วนกับความผิดที่เกิดขึ้นจริงซึ่งคำถามสำคัญก็คือวันนี้ความผิดดังกล่าวกับกฎหมายที่กำลังปรับใช้นั้นได้สัดส่วนหรือไม่ซึ่งผู้มีอำน,นาจต้องเป็นผู้ที่ตอบคำถามนี้หากไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งใหม่เป็นความขัดแย้งที่อาจจะลุกลามบานปลายแล้วไม่จบสิ้นปัญหาเดิมยังไม่แก้ปัญหาใหม่กำลังจะมา ท่านประธานครับพูดกันอย่างตรงไปตรงมาผมรู้สึกผิดหวังกับท่าทีของนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีของบ้านเมืองนี้การพูดว่าผมและคณะรัฐมนตรีไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องสถาบันแปลว่าอะไรครับผมฟังท่อนแรกนะครับเกือบจะดีครับ แต่ท่อนต่อมาที่ฟังไปแล้วผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าท่านกำลังเรียกร้องให้มีการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ที่ก่อความรุนแรงเลยเราวกับว่าท่านโอเคท่านไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงแต่ท่านไม่ได้เรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ก่อความรุนแรงเช่นนี้แล้วเราจะปกครองบ้านเมืองกันอย่างไรครับคำพูดแบบนี้ จะกลายเป็นการเขียนเช็คเปล่าให้กับผู้ที่ใช้ความรุนแรงหรือไม่นี่คือสิ่งที่ผู้นำควรจะปฏิบัติจริงๆหรอครับผมอยากให้พวกท่านทั้งหลายที่กำลังทำหน้าที่ที่สำคัญก่อนพูดอะไรลองถามตัวเองก่อนว่าที่พูดไปนั้นเนี่ยพูดไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาหากเราถอยไปสักนิดนะครับเราไปย้อนดูสักหน่อยนะครับ การกระทําของกลุ่มนักเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้พวกเขาก็พยายามนําเสนอวิธีการอย่างสงบครับในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราอาจจะเห็นเขาตั้งคําถามหลายๆคําถามที่เสียดแทนจิตใจของคนในสังคมผ่านการให้คนติดสติกเกอร์เราอาจจะไม่ชอบวิธีการที่เขาใช้เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถามแต่เราต้องยอมรับว่าการตั้งคําถามและติดสติกเกอร์แม้อาจจะทําให้คนบางคนปวดร้าวในจิตใจ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ได้ลงมือทําร้ายใครครับเขาทําแบบนี้อาจจะเพราะที่ผ่านมาเรากําลังทําหน้าที่ในสภานี้ไม่ดีพอเราไม่สามารถที่จะเอาบทสนทนาที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเข้ามาสู่สภาและพูดแทนพวกเขาได้เราอาจกําลังล้มเหลวแล้วปล่อยให้พวกเขาต้องไปดิ้นรนหาวิธีการกันเองและสิ่งที่ตามมาคือการบังคับใช้กฎหมายนิติสงคราม ทําให้คนที่ลนลงผ่านการถามด้วยสติกเกอร์กลายเป็นต้องใช้วิธีการอื่นเพื่อทําให้ประเด็นของพวกขอถูกสนใจครับขออนาญาตครับมีผู้ประท้วงครับประท้วงข้อไหนครับครับท่านประธานครับผมเกชาสัสมบูรณ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีชื่อพักรวมไทยทั้งชาตินะครับของขุาาตท่านผู้ประท้วงเพื่อผู้อภิปรายครับว่าท่านอภิปรายนอกประเด็นนอกยุติที่ ท่านเอกรัฐพ้อมพันได้เสนอไปเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรักษากความปลอดภัยเพียงเท่านั้นนะครับที่ท่านเอาไปลื้อเรื่องทั้งหมดมาเลยทั้งคดีทั้งรูปทั้งภาพทั้งอะไรท่านก็ปล่อยให้มีภาพหลนั้นออกมาด้วยนะครับขอท่านประธานได้ิีฉัยด้ครับครับก็ยติแนทางการเข้มงวดนะครับในการใช้กฎหมาย<อ>นะะ<อ>ท่านท่านลม เอาเอาอยู่ในประเด็นหน่อยนะครับเอาเชิญตอบผมชี้แจงสักนิดนึงได้ไหมครับท่านประธานครับอย่าเพิ่งจับเวลานะครับผมกำลังจะชี้แจงจริงๆผู้ที่ลุกประท้วงนะฮะก็ต้องบอกท่อนไหนของผมที่ไม่อยู่ในยติ <S <S มผมกําลังจะบอกว่าวันนี้เราการําลังพูดถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยถูกต้องไหมครับแต่มาตรการรักษาความปลอดภัยต้องอยู่บนความเป็นจริงและสิ่งสําคัญคือต้องมีสติฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้พูดถึงข้อที่จริงที่เกิดขึ้นและสติ เราจะรักษาความปลอดภัยได้อย่างไรครับเรียนด้วยความเคารพคานประธานครับเป็นข้อมูลครับให้ท่านประธานได้วินิจฉัยเพราะอาจจะมีผู้ประท้วงไน้ประท้วงอีกครั้งนะครับเชจญครับต่อท่านประธานครับวันนี้เราเห็นสัญญ,ญาณที่ชัดเจนขึ้นด้วยด้วยครับของการสร้างความหวาดกลัวกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสปปสโพอสต์ข้อความปลุกปั่นในโซเชียลมีเดียว่าจะเชื่อก่ให้ลิงดู เก็บคุณตะวันที่อายุ20ปีเป็นคนแรกขู่ฆ่าน้องหยกที่อายุ15ปีหรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอาชีวะราชพักดีที่ขู่จัดการคุณสายน้ำตามสไตล์อาชีวะปะทะก่อนค่อยคุยนี่คือกลุ่มคนที่จะนำพาความรุนแรงความหวาดกลัวให้เข้ามาในสังคมเราไม่รู้ประท้วงท่านประธานครับเชิญครับเอาบอกว่าข้อไหนข้อไหนนะครับข้อ69ท่านครับ ต้องไปพิปายให้อยู่ในประเด็นครับท่านครับถ้าออกนอกประเด็นไปเรื่อยนะครับท่านครับท่านวินิจฉัยนะครับท่านประธานครับประเด็นไหนออกนอกประเด็นครับท่านพูดไปถึงเรื่องการที่จะต้องไปมีการที่ไปมีทะเลาะเบาแววงกันข้างนอกนะครับมันมันไม่ได้เกี่ยวในประเด็นเลยครับท่านครับท่านประธานครับขออนุญาตให้ข้อมูลนิดเดียวได้ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับยังพอไปได้เอาเชิญเชิญนะครับเอาละขอบคุณครับนิดเดียวครับ ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคําอีกจํานวนมากที่ถูกเอื้อนเอย่ยผ่านบุคคลสําคัญจํานวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วยมหาไทยท่านชาดาชัยเศษที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดินการปลุกปั่นแบบนี้ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ทุกท่านฟังไม่จบเนี่ยเพราะว่าท่านกําลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรคือแมยรู้ไหมฮะนอกจากสิ่งที่ท่านวิโรธได้พูดไปแล้วว่ามีการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาอยู่ในใจกลางปัญหาของความขัดแยง้งอแต่ไอ้การปลุกปั่นแบบนี้มันกําลังทําให้คนทั้งสังคมเนี่ยไม่รู้สึกปลอดภัยเลยฮะแล้วท่านจะดีไซน์ท่านจะสร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยอะไรในเมื่อสุดท้ายเนี่ย ผีที่ท่านสร้างขึ้นมามันมาจากพวกท่านเองท่านประธานครับถ้อยคํารุนแรงเหล่านี้สุดท้ายมันนําไปสู่การข่มขู่ว่าจะโยนกลุ่มคนเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ลงจากสกายวอล์กถ้าวันหนึ่งเราปล่อยให้สถานการณ์บานปลายต่อไปเรื่อยๆซึ่งผมในฐานะของสสคนหนึ่งที่พยายามดึงสติเนี่ย หากไม่มีการดึงสติกันเลยแล้วมันเกิดขึ้นจริงใครจะรับผิดชอบดังนั้นครับท่านประธานครับผมอยากจะใช้โอกาสนี้ที่ส่งไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปถึงรัฐบาลสติครับเพราะหากความรุนแรงมันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายผู้ที่ใช้ความรุนแรงซึ่งวันนี้รู้สึกว่าใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย คนเขาจะหาว่ารัฐบาลคือผู้ที่อยู่